ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแกล้งคนใน map Steal a Brainrot ด้วยการทำบั๊กให้ตัวละครของเราเนี่ยล่องหนนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเนียนแล้วก็เกรียนแค่ไหนสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยได้กดไลค์นะครับผมฝากช่วยกดไลค์ด้วยสักคนละหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับและเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผมใครอยากเติม game pass แบบสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits สนามรบที่แข็งแกร่งหรือ map อื่นๆเพียงแค่กรอกชื่อในเกมก็เติมได้เลยง่ายสุดๆสาย Grow a Garden ก็ห้ามพลาดมีทั้งสัตว์เลี้ยงและไก่เพาะเมล็ดและพิเศษสุดๆกับไก่ตันจากหลาย map แถมรับประกันกุญแจให้อีกด้วยลองใช้บริการได้ที่ร้าน Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปครบจบเรื่อง Roblox ต้องร้านนี้เท่านั้นสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเห็นตัวผมหรือเปล่าฮะใช่ครับตอนนี้ทุกคนไม่เห็นตัวผมนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยล่องหนอยู่นั่นเองนะครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Steal a Brainrot นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวละครของผมเนี่ยมันหายตัวแบบนี้มันล่องหนแบบนี้นะครับเล่นแบบนี้มันขึ้น 300% แน่นอนคือตอนนี้ครับผมทำให้ตัวละครของผมเนี่ยล่องหนนะครับและผมเนี่ยก็จะไปขโมย Brainrot ของชาวบ้านนะครับทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยหายตัวได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับดูดีๆนะ เห็นอะไรไหมครับ คือตัวละครผมเนี่ยเรียกได้ว่ามันจมดินนะฮะ มันก็เลยล่องหนนะฮะ เห็นปะซึ่งผมนะจะใช้แบบนี้แหละไปเกรียนคนนะครับในเซิร์ฟหลัก มาดูว่ามันจะเนียนหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปแกล้งคนนะครับ หรือว่าไปทำอะไรเนี่ย ใครไม่กดไลค์คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยสักคนละหนึ่งครั้งนะครับผม ไปครับไปเซิร์ฟหลักดีกว่า ผมแค้นมานานละ เมื่อเราเข้าเซิร์ฟหลักมานะครับ ผมต้องรีบบินหนีก่อนที่จะโดนจับได้ โอเคเซิร์ฟในบ้านผมนะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะฮะ มันโดนขโมยไปหมดแล้ว ผมเข้าไปเซิร์ฟหลักแล้วก็โดนขโมยไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลยแค้นนะครับผมแค้นมาก แค้นใครไม่รู้นะในเซิร์ฟนี้ไม่มีใครแค้นหรอก ผมจะหาคนที่มันน่าหมั่นไส้นะครับแป๊บนึงในเซิร์ฟนี้ไม่มันเลยว่ะ เฮ้ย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 มีคนถือไม้ มีคนถือไม้ ชื่อของผมมันไม่ล่องหนเว้ย มันก็เลยอาจจะไม่เนียนมากนะครับ โอ้โห แต่หลังนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยพี่ แล้วก็ตอนนี้ครับผมเติมมันนี่มานะฮะ เป็นslap black hole นะครับ กับ laser gun 999 Robux ซึ่งแม่งกระจอกมากเลยไอ้ laser gun เนี่ย ถ้ามันเก่งมันก็เก่งนะเว้ย แต่มันแบบการยิงแม่งกระจอกมากทำไมอยู่ดีมันล็อกวะ เอาเจ้าของบ้านออกแล้วคนใหม่เข้ามาแทน แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะเนียนอีกแค่ 14 วินาที โอ้ดูดิออกไปอีกแล้วอ่ะเฮ้ยคนใหม่มาคนใหม่มา โอ้โหบ้านหลังนี้ก็ดีเหมือนกันนี่นะ25 ล้านเลยมันกลับเข้ามาเพื่อจะล็อกบ้านอีกรอบนึงอ่ะเฮ้ยมีคนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวเห็นชื่อหนีก่อน มันออกเกมไปแล้วอ่ะออกหมดเลยอ่ะโอ้โหแต่บ้านนี้ได้อยู่มีตัวหนึ่งนะที่ผมสนใจก็คือตัวนู้นจีราฟนะเป็นอะไรเนี่ยอีกแค่ 19 วินาทีมันก็จะเปิดบ้านแล้วนะครับโหบ้านผมแม่งอยู่สุดซอยปะเนี่ยอยู่หลังนี้นะบ้านผมซึ่งการที่จะขโมยได้ผมต้องขโมยปุ๊บแล้วก็วิ่งไปด้านหลังนะฮะแต่ว่าวิ่งช้ามาก เฮ้ยมีคนเฮ้ยมันเห็นผมแล้วหนเอาเกมมันเห็นชื่อโธ่ผมกำลังเนียนครับผมหาก่อนผมเอาอะไรที่แบบง่ายๆก่อนดีกว่า เสียงอะไรวะอ๋อมีอะไรง่ายๆไหมมันมีอยู่ตัวนึงอะราคามันแพงสุดในบ้านมันเลยนะครับ2 ล้านอะไอตัวลาตัวเนี้ยคือหลังจากที่เราอุ้ม Brainrot ของชาวบ้านมาแล้วเนี่ยตัวเราจะเดินช้านะครับแล้วไม่สามารถใช้อุปกรณ์อะไรช่วยได้เลยเว้ยมันก็เลยแบบโอ้ลำบากมากอุ้ยมันเข้าบ้านคนอื่นนี่มันโดนล็อกอยู่ในบ้านนั้นแล้วบ้านมันล่ะแล้วบ้านมันล่ะ ไปแล้วอุ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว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 ผมหาบ้านก่อนบ้านผมอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งมันวิ่งเฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นหรอมันเห็นหรอ บ้านบ้านไม่ ออกเกมเลยอย่างงี้แม่งเอ้ยบ้านผมมันอยู่ไกลเกินไปอ่ะมันเลยไปไม่ถึงเว้ยตุ้ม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 นี่บ้านผมนะอุ้ย400,000เลยอะพี่
Orangutini ananasini.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตุ้ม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 ออกเกม <laughs> ในที่สุดก็ได้สักทีได้มาตัวหนึ่งนะฮะเฮ้ยอะไรอะอุ้ยใส่เสื้อคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆเปิดไมค์ซะด้วย แกนี้ไม่รอดแน่ แกนี้ไม่รอดแน่ แกนี้ไม่รอดแน่
ว้าวโอ้
ว้า มันเห็นหมดแล้วเมื่อกี้ครับผมโดนขโมยไปด้วยนะฮะทุกคนน่าจะเห็นนะแต่ว่าผมไม่แคร์นะครับเนื่องจากว่าผมแค่จะเข้ามาแกล้งคนเฉยๆนะฮะขอแค่ได้สะใจครับพอจัดของได้ดีเดี๋ยวนะมีพระมาบิณฑบาตด้วยอ๋อแต่บ้านมันไม่ค่อยมีอะไรแพงๆเอ้ย แมวครับแมวแมววัดแป๊บนึงนะผมดูก่อนว่ามีอะไรขโมยอุ้ยลายอีกแล้วเหรอผมอาจจะต้องแบบแอบเข้าไปข้างในปะหรือว่าแอบเข้าไปแม่งเอ้ยแอบไม่ทันละในจังหวะนี้แหละบ้านผมอยู่ข้างๆโถขโมยเสร็จผมวิ่งเข้าไปโอ้แม่งออกเกมตัวอะไรดีอ่ะมันมีแต่ตัวที่แบบไม่แพงอ่ะโอ้นี่เซิร์ฟนี้ขโมย12 ครั้งเลยเหรอโอ้ยบ้านนี่โอ้ยบ้านเปิดบ้านเปิดขอเนียนครับขอเนียน เอ้ยเนียนแล้วเนียนแล้วแต่ว่าไม่แต่ของที่แบบไม่ค่อยโหดอ่ะนะฮะอุ้ยแมวแมวล้มแมวล้มรีบลุกไอตัวนี้ละกันนะฮะตัวนี้ผมจะทำเนียนแบบหยิบของเข้ามาแต่ว่าผมจะยืนอยู่ที่เดิมนะฮะบ้านผมอยู่นู่นนะฮะโอ้โหโคตรไกลเลยมันไกลเกินอ่ะนะฮะผมว่าต้องเปลี่ยนเป้าหมายว่ะไหนๆก็มาแล้ว
Borbaloni lulilol.
ต้องวิ่งอ้อมไปอ่ะแม่งกว่าจะถึงโธ่บ้านฉัน วิ่งไปก่อนโอ้ยเหมือนจะมีคน เฮ้ยบ้านผมอยู่ตรงนี้นะฮะมีบ้านหลังนี้อยู่ใกล้ๆนะครับแต่ว่าของไม่ได้แพงมากเฮ้ยแต่บ้านหลังนี้แม่งวันนี้น่าจัดมากเลยอ่ะ30 วิครับผมจะนั่งรออย่างใจเย็นเฮ้ย มันออกเกมอ่ะกี่วิ7 วิ7 วิจะได้เข้าบ้าน7 วิเข้าบ้านเฮ้ย3 2 1เนียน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 มันไปแล้วมันไปแล้วอุ้ยลาอีกแล้วอ่ะลามานี่ลาเนี่ยผมจะทำการแบกมันนะครับ แบกไว้ เนียนไหมเนียนไหมเนียนเนียนเนียนยังอยู่เนี่ยยังอยู่ว้า ไม่เคยจะเนียนเลยอ่ะโอ้ยผมอุตส่าห์แต่งตัวมาโอ้โหอะไรเนี่ยเซิร์ฟนี้แม่งขี้ขโมยจัดอ่ะอุ้ยหลังนี้5 ล้านผมต้องไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยจริงๆนะครับ17 วินาทีบ้านจะเปิดผมจะแอบเข้าไปในวินาทีนั้นนะฮะส่วนใหญ่อ่ะคนที่เล่นเกมเนี่ยเป็นเด็กนะฮะแล้วเขาเล่นในมือถือเว้ยซึ่งแบบ การจะมองชื่อมันมองยากนะฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะฮะเนื่องจากว่าผมไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะฮะกลัวเปลี่ยนไปแล้วแม่งก็ไม่ได้ผลนะก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะงั้นนะครับผมจะลองเล่นแบบนี้ไปก่อนอีกสักรอบ2รอบนะฮะมันต้องมีสักเซิร์ฟแหละที่เป็นใจเราอะนะฮะจริงๆโอเครอบนี้แหละของจริงในขณะที่ประตูเปิดนะครับผมจะกระโดดเข้าไปด้วยความเร็วสูงไม่รู้ว่ามีอะไรให้น่าขโมยบ้างนะครับแต่ว่าผมจะเอา diamond มาแล้วกันไม่ก็ mythic นะฮะสักตัวหนึ่งเอ้ยเอา mythic ดีกว่านะครับ300,000ประตูใกล้เปิดแล้วภายใน3 2 1 ไม่เห็นใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนโดนมันมีคนขโมยไปมีคนขโมยของมันไปมันต้องไปตามกลับมาใช่ไหมเออไปตามกลับมาเฮ้ยวิ่งไปวิ่งมาเช็คไม่หยุดเลยเช็คของไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> มันเก็บคาปูชิน่าไปแล้วนะฮะ เอาเกมผมอาจจะหวังเป้าหมายใหญ่เกินไปนะครับโลสบักเปิดบ้านมันเลยและแอบเข้าไปด้วยความเร็วสูง เฮ้ย
Me, I'm poor.
เฮ้ย
Can I just have one thing?
แม่งนั่งกินขนมแล้วก็ไล่ตีกัน
<laughs> Can I have it? Oh, thanks.
เฮ้ยมันให้ หรอมัน ให้สาวเอาหวังเอาหวังเอาไปดีเอาหวังรีบไปดีไปจีบกัน
Yes, I'm not poor. Okay. No.
ไกลๆเลยเสียงอะไรมัน
Tung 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 sa tung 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 sahur.
ทุงทุงทุง
Something cheaper. <gasps> Now I'm stuck. My stuff!
บู
No.
โอ้โหทุกคนครับคลิปนี้แม่งโคตร fail เลยว่ะผมอุตส่าห์ไปแต่งตัวมารวมๆก็200กว่า Robux อ่ะคือผมแม่งไม่ได้อะไรเลยเว้ยเฮ้ยบ้านใครเนี่ยน่าจัดมากเลยอ่ะพี่ ก็เนียนเนียนให้ตัวนี้แหละเป้าหมายต่อไปของผมนะฮะบ้านผมน่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับแป๊บนึงนะเนียน ก่อนเนียนก่อนเนียนก่อนได้ผลอยู่ได้ผล
Fluri fluri.
อยู่ได้ผลอยู่อย่าล็อกโอ้ยอย่าล็อกพี่จ๋าอย่าผมจะทำยังไงเพื่อจะออกไปจากบ้านมันเฮ้ยมันกำลังสู้กันอยู่ครับมันกำลังสู้กันอยู่ในระหว่างนั้นแหละ
Ta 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 ta.
เอาเฮ้ยใครอ่ะโธ่แม่งเข้ามาซ้อนอ่ะ โอ้รอบนี้รอบสุดท้ายครับผมบอกเลยบ้านผมอยู่ใกล้บ้านมันด้วยถ้าเกิดว่าผมได้เนี่ยผมก็จะวิ่งปรึ๊ดเข้าบ้านตัวเองแล้วก็ออกเกมเลยนะครับมาครับมาครับได้เวลาเข้าบ้าน หยิบลาขึ้นมา
Cavallo virtuoso.
ยืนเนียนเนียนกริบถ้าเกิดว่ามันออกเกมตอนนี้ผมได้นะเว้ยผมได้ฟรีเลยนะครับมันไปไหนไม่รู้อะตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมได้นะผมต้องมันยังไม่สงสัยยังได้เงินอยู่ เฮ้ย <laughs> ไม่สงสัยพี่จ๋าไม่ไหวแล้วโอ้ยบ้านใครเนี่ยแงงสักตัวดิไม่ไหวละเอากุ้งก็ได้ ไปละ
Trippi troppi.
เฮ้ยมันก็เนียนอยู่นะแบบคนไม่ค่อยสงสัยนะครับหลังนี้แหละเป้าหมายผมเป้าหมายเดิมภายใน3วินาทีนั้นผมจะเข้าไปด้วยความเร็วสูงเฮ้ยเปิดแล้วปึ๊บโอ้แม่งไม่ทัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วอาจารย์โกโจบ้านใกล้เปิดแล้วใช่ไหมเอาบ้านแม่งนี่แหละนะฮะมันน่าจะไม่สงสัยมากครับอาจารย์โกโจมันชอบวิ่งไปไล่ตบคนอื่นเว้ย3 2 1ปึ๊บผมต้องทำอย่างงี้หยิบเลย
Bombardiro crocodilo.
หยิบเลยไปละไปแล้วเว้ย เฮ้ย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 นิดเดียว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 เรียบร้อยในที่สุดผมก็ได้มันมาแล้วบลอมบราดิโนครอกคอดิโดเมื่อกี้ผมลืมดู react ของมันเว้ยว่าแบบมันจะ reaction ยังไงนะครับผมกลัวมันจะแบบโดนทุบก่อนไงก็เลยรีบออกมานะครับโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับกับการแกล้งคนแล้วก็เกรียนคนใน map Steal a Brainrot ครั้งแรกเลยนะฮะที่มาเล่นแบบนี้ซึ่งบอกเลยว่าเล่นครั้งแรกนี่ก็มันแล้วนะฮะแต่ก่อนจะจากกันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสอนแต่งตัวแล้วกันนะฮะว่าทำยังไงให้ตัวละครเราเนี่ยล่องหนนะครับเผื่อมีคนอยากไปใช้ตามอะไรอย่างนี้นะฮะใครได้ใช้ก็ได้เปรียบนะฮะในแบบนี้โอเคเดี๋ยวเนี่ยไปดูวิธีในการทำเลยแล้วกันนะครับง่ายนิดเดียวนะครับแต่ว่าต้องใช้ Robux นะอย่างแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยไปซื้อสิ่งนี้มานะครับ mini stud ตัวนี้เลยนะฮะในราคาประมาณ 135 Robux นะครับประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะคือผมซื้อไว้แล้วผมลืมนะฮะผมจำไม่ได้เหมือนกันเมื่อได้สิ่งนี้มาแล้วนะครับก็ไปซื้ออย่างต่อไปเลยครับผมอย่างต่อไปนะครับก็คือแมวตัวนี้พิมพ์ไปว่าเนี่ยพิมพ์ไปว่า mini cat suit นะครับผมแล้วก็ซื้อมันมานะฮะในราคา50 Robux นะครับประมาณนั้นประมาณ 50-70 นี่แหละผมลืมละซึ่งเมื่อได้มาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยใส่นะครับทั้ง2ตัวเข้าด้วยกันนี่ครับตัวก็จะล่องหนแบบนี้นะฮะและอย่างสุดท้ายที่ต้องทำนั่นก็คือเอาหัวออกนะครับไปที่ head and body แล้วก็เอาออกเลยเท่านี้นะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะล่องหนแล้วเห็นปะซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ล่องหนนะครับเพียงแต่ว่าตัวละครเราเนี่ยมันเตี้ยมากๆเลยนะครับมันตัวเตี้ยมากพอใส่สูทของแมวเข้าไปเนี่ยตัวเราก็เลยบั๊กนะครับจมดินนะฮะเราไปทำตามดูนะครับก่อนที่มันจะแก้นะครับไม่รู้มันจะแก้หรือเปล่าจะช่างมันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับสักคนละ1ครั้งเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับผมบินโชว์เลย